กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข จัดงานครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปี วันสถาปนากรมการแพทย์ พร้อมดูแลสุขภาพประชาชนอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวทางการบริการทางการแพทย์วิถีใหม่ เพื่อเป้าหมายสำคัญ คือลดการระบาดของโรค และให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่เหมาะสมและปลอดภัย
ครับก็วันนี้เป็นวันครบรอบ การสถาปนากรมการแพทย์นะครับครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปี ก็เป็นวันที่เรามารำลึกถึงผู้ที่สร้าง กรมการแพทย์มาตลอด เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับ เราที่เป็นคนรุ่นปัจจุบันก็มารับมรดกตรงนี้ต่อนะครับ แล้วเราก็จะพัฒนาต่อยอดนะครับ เพื่อให้กรมการแพทย์เนี่ยมีจุดยืนบทบาทก็คือ ช่วยดูแลสุขภาพนะครับของพี่น้องประชาชนจริงๆทางกรมการแพทย์เราเนี่ยได้พยายามที่จะขับผลักดันนะครับการแพทย์วิถีใหม่ นะครับเพราะการแพทย์วิถีใหม่ก็จะเป็นการแพทย์ที่เราพยายาม มาปรับบทบาทนะครับโดยใช้ กลไกที่สำคัญสองอย่างหนึ่งก็คือปรับรูปแบบในการดูแลผู้ป่วยนะครับเราใช้คำว่า redesign นะครับมาออกแบบกับกระบวนการการรักษาใหม่ถ้าเป็นผู้ป่วยที่อาการดีตลอดไม่ต้องมาโรงพยาบาลก็ได้ใช้ telemed อะไรเงี้ยนะครับก็เราก็ redesign ตรงนั้นไปอีกอันหนึ่งก็คือการใช้ดิจิทัลเข้ามาช่วยใช้ telemed คนไข้อยู่บ้านก็สามารถดูแลได้ คนไข้ติดบ้านติดเตียงมาไม่ได้ไม่สะดวกนะครับแต่อาการอื่นๆดีเนี่ยเราก็สามารถ telemed คุยกับคนไข้ที่บ้านได้เลยแล้วก็ส่งยาไปรษณีย์เดี๋ยวนี้มีเจาะเลือดนอกโรงพยาบาลเรื่องพวกนี้เป็นการบริการการรักษาแบบวิถีใหม่จริงๆ New Normal Medical Service ที่ยึดคนไข้เป็นศูนย์กลางและพวกเราก็จะปรับกระบวนการดูแลเพื่อให้สอดคล้องกับการดูแลแบบการแพทย์วิถีใหม่ต่อไปครับ